แล้วมันสานต่อมาจนถึงจุดนี้เรารู้สึกว่าสบายใจอ่ะมันมีอะไรที่ให้เราเห็นอะไรพัฒนาการต่อยิ่งคนเคยเป็นพ่อคนแล้วนะอย่างนี้นะเหมือนเราเห็นลูกเราโตขึ้นเลยใช่ไหมลูกเราก็
ครับ
มีพัฒนาการไปในแบบที่เขาจะเป็นซึ่งมันแบบที่เหมาะสมกับในสังคมเราก็รู้สึกว่า
มีเจนใหม่เข้ามาสืบทอดใช่
มีเจนใหม่เข้ามาสืบทอดต่อแล้วมันก็จะปรับตามยุคสมัยด้วยเพราะว่ายุคสมัยอย่างเรายุคสมัยอย่างไอ้รุ่นตอน2007ยุคเฮเซมันก็อย่างหนึ่งวันนี้ยุคเรวะนี่ การสืบข่าวหรือการเสพข่าวต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปซึ่ง J-HERO มันก็เหมือนเป็น community สังคมหนึ่งในการเป็นสื่ออย่างหนึ่งก็ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปตามบริบทของสังคมแล้วก็ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีด้วยมันก็รู้สึกว่าสนุกแล้วเราก็มีอะไรให้เราดู
คือตอนแรกที่ทำ ก็ไม่นึกว่าครับว่าจะอยู่มาได้จนถึงตอนนี้ เรียกว่านานจริงๆ แต่ดีใจคือเราก็ดูการเติบโตของ community มาจนถึงตอนนี้เราก็รู้สึกดีมากครับ